TikTok อนุทินชาญวีรกุล คือผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย ที่หาญกล้าต่อกรกับประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ <laughs> ไอ้พวกศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พลเอกมากคนนักวิชาการนักจ้อมันพูดออกมาได้อะครับท่านที่เคารพผมนี่กับอนุทินก็รักกันนะถือว่าเป็นน้องเป็นนุ่ง ประเทศไทยเนี่ยเวลามันสอพอคลันเลียหรือเฉลี่ยแล้วมันก็ไม่อ่านหนังสือ พระบรมราชโองการประกาศสงครามต่อบริเตนใหญ่และสหรัฐอเมริกาในพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล จึงมีพระบรมราชโองการให้ประกาศทราบทั่วไปว่าประเทศไทย ถือว่าสหรัฐอเมริกาเป็นคู่สงคราม เราเข้าข้างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ นาซีโฮโลคอสต์อาณาจักรรายที่3 <laughs> วันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2485 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 54 ยุคนั้นเห็นไหมครับ คนที่แน่จริงก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสและบริเตนใหญ่ อนุทินชาญวีรกุลนอกจากไม่กล้าหาญที่จะประกาศสงครามกับเขมรตามรัฐธรรมนูญมาตรา 177 ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันแล้ว ยังปอดแหกขี้ขลาดไม่รับฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจของรัฐสภา ยุบสภาเสียเลย <laughs> เพราะกลัวจะแพ้เห็นไหมเนี่ยขี้จุกตูดอนุทินชาญวีรกุล แล้วไอ้พวกดังๆด้วยนะโอ้โหยกอนุทินกล้าชนกับทรัมป์ชนกับทรัมป์ก็ประกาศสงครามกับอเมริกาและประกาศสงครามกับเขมรตามรัฐธรรมนูญซะเลยดิมันถึงจะเหมือนจอมพลป.เห็นไหมพอผมพูดอย่างนี้มันหาว่าพานพาโลอีกรับงานของทักษิณมาหรือเปล่ามันบ้า จีนเนี่ยเขามีสายสัมพันธ์กับกัมพูชามาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี 2518-19 พระจีนคือพ่อของเขมร ผมนี่ไปเขมรไปกัมพูชาไปฝึกนักกีฬายกน้ำหนักให้เขาในฐานะเลขาธิการสมาคมกีฬาไทยทุกเรื่องในประเทศเขมรเนี่ยจีนทำให้ทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นทำเนียบรัฐบาลพระราชวังของศรีหามุนี และการลงทุนต่างๆ โตเลสาบ มันไม่เคยไปอ่ะ ผมนี่รู้จักสนิทกับไอ้พัฒน์สุภาพามาได้นอนฟรีที่โรงแรมนะพลเอกวิชิตยาทิพย์เลี้ยง เป็ดย่าง ร้อยเอกธวัชชัยนี่มาต้อนรับถึงสนามบินนะ